วันนี้ก็เหมือนกันหากใจของเราแสวงหาอยากจะพบกับพระเจ้าจริงๆไม่ใช่แค่ร้องเพลงอยากจะพบพระองค์ผู้ทรงแต่ว่าใจไม่ได้อยากจะพบจริงๆแต่เพราะใจถ้าปรารถนาจะพบกับพระเจ้าเนี่ยเราจะได้พบกับพระองค์ในวิธีของพระองค์ในเวลาของพระองค์เชิญชวนเรื่องการพบพระเจ้าเนี่ยถ้าเราไปดูในพระคัมภีร์นะทุกคนที่พบกับพระเจ้าจริงๆชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกเลยเอลียาหนีเยซาเบลหนีหัวซุกหัวซุนหนีตายแล้วก็มาบอกมานอนใต้ต้นซากบอกว่าฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วนะแล้วก็เขาก็ไปถึงภูเขาโฮเรบแล้วก็ได้พบพระเจ้าแล้วชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยเอลียาโมเสสคนเลี้ยงแกะเมื่อเขาได้พบกับพระเจ้าโอ้เขากลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในโลกนำคนอิสราเอลสามล้านคนออกจากอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้ากิเดโอนคนขี้กลัวขี้กลัวที่อยู่ในปลูกข้าวในบ่อย่ำองุ่นเมื่อเขาพบพระเจ้ากลายเป็นโอ้ผู้นำที่กล้าหาญของคนอิสราเอลเยเรมีซึ่งอายอายข้าพเจ้าเป็นแต่เด็กข้าพเจ้าทำอะไรไม่ได้หรอกกับไม่กลัวแม้กระทั่งกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ชี้หน้ากษัตริย์ว่ากษัตริย์ท่านต้องกลับใจใหม่เหมือนกันนะเมื่อเราพบพระเจ้าชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยแล้วก็ทุกครั้งยิ่งพบพระเจ้าก็จะไม่เหมือนเดิมนิดนึงพอพระเจ้าก็จะเปลี่ยนไปอีกเปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆนะครับดังนั้นให้เราแสวงหาพระองค์แล้วก็ให้มูลค่าให้คุณค่ากับการพบกับพระเจ้าหรือการรู้จักกับพระเจ้ามีค่าดังทองคำล้ำค่าแล้วเราจะได้พบกับพระองค์